อ่ะพี่ตู่เป็นไงบ้างคะที่มาบรรยากาศ celebrate
ได้ได้เหมือนกลับมาบรรยากาศเก่าๆเป็นไงคะ
ครับผม <laughs> บรรยากาศเก่าๆ
หายไปนานพี่
หายไปนานมากครับเอาจริงตื่นเต้นมากเพราะว่าอีเวนต์แบบเนี้ยไม่ได้คือส่วนใหญ่จะเป็นงานปิดงานเล็กๆงานใหญ่ๆแบบเนี้ยไม่ได้มานานมากแล้วครับก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่จัดได้สักทีแล้วก็อ่าตื่นเต้นกับงานที่ดูอลังการแบบนี้
ค่ะ ออกงานกับคู่จิ้นด้วยค่ะ
อย่าไปเรียกคู่จิ้นเลยครับ <laughs> แต่ก็ครับก็ออกงานกับน้องด้วยดีใจที่ได้ร้องเพลงกับน้องจริงๆแล้วช่วงที่ปล่อยอ่า cover เพลงอ่า Like I'm Gonna Lose You กับน้องมาช่วงปีนั้นนะมีคนติดต่อให้มาร้องงาน feel แบบนี้แต่ว่าท้ายสุดแล้วทุกอย่างก็ยกเลิกไปแล้วก็อ่าเวลาคิวไม่ได้ด้วยนี่คือครั้งแรกที่ได้มาโชว์กันหลังจากที่ห่างหายกันไป <laughs> นานเหมือนกัน
จริงงานติดต่อคู่เอลลี่มาเยอะไหมคะมาฮอตมากเหมือนกัน
ช่วงนั้นนะฮะมีมีงานติดต่อมาหรือว่าน้องแอลลี่ไม่มาก็จะให้ผมร้องคนเดียวคู่กับตัวเองอะไรเงี้ยครับ <laughs> ครับ
อ่าตอนนี้งานมันเริ่มกลับมาหรือยังคะพี่ตู่
ตอนนี้งานเริ่มกลับมาแล้วครับ
เป็นไงคะชื่นใจเห็นตารางคิวแบบมีงานอะไรอย่างงี้
ก็อ่ายังยังไม่ได้เยอะเท่าเดิมแต่ว่าก็มีมีอะไรให้ทำเรื่อยๆครับก็ดีครับดีดีใจสำหรับอ่าศิลปินนักดนตรีหลายๆท่านด้วยอะไรเงี้ยกลางคืนก็พอจะเริ่มมีมีเล่นได้ตอนหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ก็
คิวเต็มยันสิ้นปีอะคะ
นะฮะ
คิวแน่นยันสิ้นปีอะคะ
ยังไม่แน่นครับยังจ้างได้อยู่นะครับยังได้อยู่ครับ
เพราะว่าร้อนเงินใช่ไหมคะช่วงนี้
ครับผมค่าเราลูกค่าเราเรียนลูกแพงครับกำลังจะเข้าเรียนแล้วครับ
เออเป็นไงช่วงที่ผ่านมาต้องควักเงินเก็บมาใช้ไปร่อยหรอเยอะไหมคะพี่ตู่
อ่า <laughs> อย่าเรียกว่าร่อยหรอเรียกว่าแห้ง <laughs> ไม่หรอกครับเราก็เราก็วางแผนเอาไว้แหละครับแต่ว่าก็ไม่ไม่มีใครคิดนะว่ามันจะยาวนานขนาดนี้ครับก็ผมว่าตอนนี้ทุกคนสบายใจขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าก็ก็ยังมีบางอย่างที่ผมมองว่ายังน่ากังวลเนาะเราก็เราก็ต้องวางแผนล่วงหน้าไว้อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะล่าสุดติดเทรนด์ค่ะวันนี้ค่ะตู่บิวกิ้นยังไงคะ
วันนี้วันนี้วันนี้อันดับหนึ่งค่ะ
Yes ครับผม
เป็นยังไงคะ
ยังไงบ้างคะ
ก็อ่าเป็นคือทำ cover ออกมานะครับเป็นเป็นเพลงถ้าหากเพลงเก่าของผมซึ่งผมเคยได้ข่าวมาว่าบิวกิ้นเนี่ยเขาเขาเคยเอาเพลงนี้ไปร้องผมอ่านในพวก Twitter อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเห็นว่าเออมีคลิปที่น้องเขาย่างหมูกระทะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ปิ้งย่างแล้วเขาก็ร้องเพลงนี้ไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออแฟนคลับเขาอะอยากเห็นเขาร้องเพลงนี้กับผมก็เลยติดต่อไปทางนาดาวมิวสิกครับแล้วก็ทางค่ายก็น่ารักมากแล้วตัวน้องเองก็น่ารักมากๆทั้งทีมน้องทุกคนก็เอออยากให้อยากให้มาทำเพลงนี้ร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกไงบ้างที่ได้กลับมาแบบดังอีกรอบนึงเพราะตอนที่พี่ตู่ร้องคนเดียวก็คือดังมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็ดีใจที่ที่ได้ทำงานกับกับน้องเพราะน้องก็เป็นเป็นคลื่นลูกใหม่เราก็มาแรงในช่วงนี้แล้วก็ ผมว่าน้องมีความสามารถนะครับน้องเป็นนักแสดงที่เก่งแล้วก็ร้องเพลงดีมากๆอยู่แล้วด้วย อ่าทำให้เพลงเพลงเนี้ย ที่ที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษอยู่แล้วสำหรับผมอะมันดีขึ้นมาอีกมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ที่ละมุน แล้วก็มีมีน้องชื่อตะจากวง The Parkinson เป็นสมาชิกใหม่ Parkinson ที่แบบว่าเล่นกีตาร์ได้แบบ คือดีมากอะครับมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ที่ผมผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆครับอยากให้ลองฟังครับ
ลูกสาวเราเป็น เอฟ ซี
เห็นว่าลิน้องลิสาเป็นเลย
บิวกิ้นด้วยชอบมาก
<laughs> ก็วันที่ถ่ายวันที่ถ่ายงานไอ้ถ่าย cover เพลงนี้ถ่ายวิดีโอครับริสาก็ไปยืนดูด้วยเขาก็แบบไปยืนเกาะตรงรั้วใกล้ๆดูอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขาเขาปลื้มหรืออะไรเขาก็มองเฉยๆแล้วเสร็จแล้วอ่าวันที่ผมไปถ่าย The Star Idol ริสาก็ดูผมในทีวีแล้วเสร็จแล้วริสาก็อุ๊ยพี่บิวกิ้น
อ่า
แล้วทำท่าเขิน ผมก็เอ๊ะเป็นอย่างนี้ได้แล้วเหรอลูกสามขวบเองนะ เออก็ก็เราก็รู้สึกว่าน่ารักดีครับ
แต่อีกความรู้สึกหนึ่งคือ
ครับ เออโตเร็วเนาะ <laughs> เออสามขวบก็เขินผู้ชายแล้วอ่ะ
เออเป็น เออ
<laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยโตอีกนิดแล้วค่อยมาพูดเรื่องนั้นกันดีกว่าครับตอนนี้ยังไม่อยากคิดเลยครับ
ต้องเริ่มไว้หนวดไหมคะ
ครับ
ต้องเริ่มไว้หนวดไหมคะ
ลองดูแล้วครับไม่ค่อยขึ้น <laughs>
มีพาลูกออกไปทำกิจกรรมข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆมี
ครับ
ความยังมีความกังวลอยู่ไหมคะ
จริงๆก็มีครับมีคือผมอาจจะเป็นคนที่กังวลเยอะที่สุดในบ้านแล้วก็ภรรยาก็จะน้อยลงมาหน่อยบางทีผมก็จะเหมือนแบบคนขี้บ่นนิดนึงที่รักแบบใส่แมสให้ลูกนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบ มันก็ พอเราเห็นเขาอยู่บ้านเยอะๆอะเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเขานิดนึงตรงที่ว่าแบบก่อนหน้านี้ก่อนช่วงโคก่อนโควิดจะเกิดเนี่ยคือน้องมีความแบบเจอคนแล้วเขาก็จะแบบร่าเริงเขาจะไม่ค่อยกลัวคนแต่พออยู่บ้านเยอะๆอะเขาจะมีเริ่มมีความแบบเจอคนหน้าใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยกล้าแล้ว ฮะก็ต้องปรับตัวใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำกิจกรรมบ้างอะไรเงี้ยครับมีพาลูกไปเรียนคลาสนู่นคลาสนี้บ้างอยากพาลูกไปเรียนแบบ
เห็นว่าจะเข้า
ออกกำลังกายไปเทควันโดไปปีนเขาอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าจะเข้าโรงเรียนแล้วด้วย
อืม จะเข้าโรงเรียนแล้วด้วยก็เลยอยากให้เขาเริ่มชินไงกับการเจอคน
กังวลไหมคะ กังวลไหมคะด้วยว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ก็กังวลครับแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ โรงเรียนเขาก็พยายามจะจะ protect เด็กเขาด้วยแหละส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเกิดขึ้นมันก็เสียหายหมดแล้วก็ตัวเราก็จะต้องพยายามดูแลให้ดีที่สุดอะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็ต้อง move on เนอะเราก็ต้องพยายามพยายามใช้ชีวิตต่อไปให้ได้อะครับ
อ่ะแล้วลูกไปโรงเรียนแล้วค่ะตอนแรกเมื่อก่อนอยู่กับโอบเราตลอดพอไปโรงเรียนแล้วพ่อแม่เป็นไงคะเศร้าไหมคะตอนนี้
แม่ฮะแม่มีเศร้าแน่นอนครับ
เขาบอกเลย
คือแม่จะเศร้าถ้า <laughs> ถ้าลูกบอกโอเคแม่บ๊ายบายแล้วแม่เดินเข้าไปเลย
เออไม่สนใจ
โดยที่ไม่เศร้าอ่ะ
เออ
แม่จะร้องไห้เดี๋ยวคอยดู
ภรรยาดูเศร้าๆไหมคะ
ภรรยาเหรอครับยังครับยังแค่ตื่นเต้น
ไปเวลา
ตื่นเต้นกับ การที่ลูกจะไปโรงเรียนการที่เขาจะต้องไปเจอคนใหม่ๆไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอย่างน้องเองแบบพูดไหมคะว่าอยากไปโรงเรียนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดบ้างครับว่าเขาอยากไปโรงเรียนแล้วครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ